เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผม เคลนดิออสคุงนะฮะเอาสำหรับวันนี้ผมก็จะมาสอนเล่นตัวนี้แล้วก็รีวิวตัวนี้นะครับซึ่งมีชื่อว่าคิริชิมะเอจิโร่นะครับผมอัตลักษณ์คือทำให้ตัวแข็งได้นะครับผม ไม่ใช่อัตลักษณ์ที่ทำให้ตัวแบบเป็นวัตถุแข็งนะครับแต่ทำให้ ร่างกายที่เป็นแบบผิวหนังเนี่ยแบบ ร่างกายทั้งหมดแข็งขึ้นมาเองนะครับเหมือนหำนะครับอะไรประมาณนั้นนะแต่แข็งกว่านั้นนะ เอาล่ะเราไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวผมจะไปสอนวิธีเล่นพร้อมกับรีวิวเลยก็แล้วกันนะจ๊ะ เอาละสำหรับเลดไลออตนะครับผมจะพูดถึง stack ข้างล่างนี้ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ อันนี้คือหลอดการฮิตธรรมดานะครับผม ปิดตัวช่วยแป๊บการฮิตธรรมดานะครับผม ใช่ฟังไม่ผิดครับการฮิตธรรมดาเท่านั้นนะครับที่จะสามารถเพิ่ม stack นี้ได้ซึ่งถ้า stack นี้เต็มนะครับผมจะทำให้การโจมตีของเรานั้นเปลี่ยนไปนะครับเดี๋ยวดูที่การโจมตีธรรมดาแล้วก็รีวิว skill หลอดนี้ไปเลยก็แล้วกันนะครับ การโจมตีธรรมดามีอยู่9ฮิตนะครับโจมตีไปก็ได้หลอดมาประมาณนี้นะครับตีสัก3ระลอกน่าจะได้นะครับ ใช่ไหม โอเคจริงด้วยนะครับประมาณ3ระลอกนะครับผม ปั๊บปั๊บปั๊บ ตุ้ม ตุ้มนี่พอเต็มละรูปแบบการโจมตีก็จะเปลี่ยนไปนะครับนี่แรงขึ้นด้วย นี่คาโรไลนา smash หมัดหนัก smash เขาโคตรร้ายแรง เอาล่ะต่อไปไปดูที่การโจมตีหมัดหนักของตัวนี้กันดีกว่าว่าหน้าตาเป็นยังไง หมัดเยสโหดอี โคตรเท่เลยว่ะเป็นหมัดเหวี่ยงนะครับเท่จัดเลย เฮ้ยโคตรเท่ เฮ้ยทำไมมันเท่จังวะเอาล่ะต่อไปมาดูที่ skill ติดตัวนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าติดตัวหรือเปล่านะครับมันคล้ายๆ passive อันนี้มันเป็น passive แต่อันนี้มันเป็นแบบ skill ย่อยเป็น skill ของ passive อะไรประมาณนั้นนะครับผมทุกตัวมันจะมีตรงเนี้ยผมก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดีนะครับ คลิกเข้าไปนะครับจะทำให้เป็นอมตะชั่วคราวนะครับผมนี่หักลบ damage 100นะครับแต่ผมไม่แน่ใจมัน100จริงเปล่าไหนลองดูดิ อ๋อหักลบ damage แต่ว่ามันก็มี damage ครับ damage อยู่ที่1ประมาณนั้น ต่อไปมาดูที่ skill Q นะครับผม skill Q จะเป็น skill counter นะครับผมใช้ได้หลายแบบนะครับ ถ้ากดเฉยๆอย่างเงี้ยจะรอเคาน์เตอร์ใช่ปะนี่อย่างนี้ครับถ้ากดโจมตีก็สาม ใช่เวลารอบหมดมันก็จะโจมตีฮิตเองนะครับผมหรือว่าจะกดโจมตีเลยก็ได้นะครับเนี้ยกดตีเลยนะ นี่ก็เป็น skill ของมันนะครับผม แต่ถ้าท่านผู้ชมนะ ใช้เคาน์เตอร์ เดี๋ยวค่อยๆพูดกันแล้วกันนะรีวิวทุก skill ก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะงงนะครับผม ต่อไปมาดูที่ skill W นะครับมันจะเป็น skill ที่สามารถชาร์จได้ก็คือหมัดจางเคงโป้งของกรนั่นเองนะครับผม ซุ่ม ซุ่ม มี3ระดับนะครับผมแต่ว่าค่อนข้างชาร์จนานนิดนึงนะถ้าใช้จริงก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าเสียเปรียบนิดนึงนะ ใช่ เป็น skill ชาร์จแล้วก็ต่อยนะครับผม ป้าบป้าบป้าบ ไม่ damage ร้ายแรงมากเลยนะครับต่อไปเป็น skill นี้นะครับผม skill E หรือ ไม่รู้ว่าในโทรศัพท์มันจะมีปุ่มเป็น R เป็น E W Q อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะแต่ในคอมก็ประมาณนี้นะ มาผมใช้ skill นี้ให้ดูนะผม skill ที่3ปั๊บนี่นะครับจะเป็นการพุ่งไปโขกนะครับแต่ว่าการโขกมันไม่ใช่มีแค่นี้นะครับผม skill นี้สามารถสแปมได้นะครับผมในการ โขกแบบต่อเนื่องนะครับให้ผู้ชมกดพุ่งไปให้โดนนะพอโดนติดปุ๊บให้กดสแปมรัวๆเลยนะครับผม ปั๊บโขกโขก เนี่ยจะประมาณนี้นะครับผมก็สามารถสแปมได้เป็น5ฮิตเลยนะครับซึ่งเป็นอะไรที่โคตรจะเฟี้ยวนะครับผม ต่อไปมาดูที่ ulti กันเลยดีกว่านะครับผมสะ มา ตูม อันนี้บอกว่าเนี่ยแหละเป็นหมัดของลูกผู้ชายนะครับผมก็ประมาณนั้นนะที่ผมแปลเอาฟังสดๆต้นสดเมื่อกี้นะผม ประมาณนี้นะครับต่อไปจะเป็น combo ที่แบบ ของตัวนี้ครับแบบ skill แบบ ไม่เชิง combo ลับแต่ก็เป็น combo <laughs> เอาล่ะถ้าเราเคาน์เตอร์นะครับผมจะทำให้ skill W เนี่ย ฮิตได้แบบไม่ต้องชาร์จแบบหมัดสูงสุดแบบขั้น3แบบไม่ต้องชาร์จเลยนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ ปั๊บ ขอใหม่ก่อนแป๊บนึงนะไอตัวนี้มันไม่ยอมตีเนี่ยมาได้แล้ว เอามันไม่ทันอ่ะเดี๋ยวเอาใหม่ดิ โอ้ยทำไมมันคมมันโจมตีคนละเวลาวะเอาใหม่ดิ มา นี่นะครับ ป้าบเห็นป่ะ skill มันจะขึ้นเป็นสีเหลืองนะครับเดี๋ยวผมลองใหม่ให้ดูนะ เห็นป่ะเนี่ย แล้วกดปุ๊บตุ้มเราก็ไม่ต้องชาร์จเลยนะครับซึ่งเป็นอะไรที่เฟี้ยวมาก ปั๊บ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  ตุ้มอย่างนี้ตุ้ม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  ไม่ไปกินเรียหมัดของลูกผู้ชาย หมัดเยสโฮเลย โคกแข็งป่วยสุดๆเอาล่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ อิชิมะใช่ปะอิชิมะ เอริชิ อิริชิมิยะเอ้ยชื่อแม่งสี่ตัวสระอี3ตัวเลยนะครับ <laughs> เอาละใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับการรีวิวตัวละครนี้ก็มีเรื่อยๆนะครับผมเท่าที่ตัวละครผมมีนะครับแล้วก็หามาได้นะผมก็เล่นอยู่เรื่อยๆแต่ก็ไม่ได้บ่อยขนาดนั้นนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ การรีวิวตัว Red Light หรือคริชมะคุงนั่นเองนะครับ สวัสดีขอบคุณมากครับแล้วไว้เจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบาย